ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 28 เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 4 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ได้ทรงตรวจสอบข้าพระองค์ และทรงรู้จักข้าพระองค์ เมื่อข้าพระองค์นั่งลงและลุกขึ้น พระองค์ทรงทราบ พระองค์ทรงประจักษ์ในความคิดของข้าพระองค์ได้แต่ไกล พระองค์ทรงพ้นวิถีของข้าพระองค์และการนอนของข้าพระองค์ และทรงคุ้นเคยกับทางทั้งสิ้นของข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า แม้ก่อนที่ลิ้นของข้าพระองค์จะพูด พระองค์ก็ทรงทราบความเสียหมดแล้ว และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน สดุดีบทที่ 139 ข้อที่ 23 24 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงค้นดูข้าพระองค์ และทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงลองข้าพระองค์ และทรงทราบความคิดของข้าพระองค์ และทอดพระเนตรว่ามีทางชั่วใดๆในข้าพระองค์หรือไม่ และขอทรงนำข้าพระองค์ไปในมัคคานิรันดร์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ใน 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 18 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ในความรักนั้นไม่มีความกลัว แต่ความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ได้ขจัดความกลัวเสีย เพราะความกลัวเข้ากับการลงโทษ และผู้ที่มีความกลัวก็ยังไม่มีความรักที่สมบูรณ์ อาเมน และถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงให้ความรักของเราซึมซับเข้าไปในทุกส่วนของความเป็นมนุษย์ของเจ้า ลูกเอ๋ย จงอย่าได้ปิดกั้นตัวเองเสียจากเราเลย เรารู้จักเจ้าเป็นอย่างดี ทั้งภายนอกและภายใน ดังนั้นอย่าพยายามที่จะซ่อนตัวตนที่แท้จริงของเจ้าจากเรา ลูกเอ๋ย บาดแผลที่ถูกปิดซ่อนจากความรักของเราจะกลัดหนอง และความบาปที่ถูกซ่อนไว้จากเราจะมีอำนาจควบคุมเจ้า โดยที่เจ้าไม่รู้ตัว ลูกที่รักเอ๋ย จงเปิดใจของเจ้าเพื่อรับการเปลี่ยนแปลงจากเรา จงยอมให้แสงสว่างแห่งความรักของเราตรวจค้นจิตใจของเจ้า และทำลายทุกๆความกลัวที่ซ่อนอยู่เสีย การที่จะทำเช่นนี้ได้นั้นจำต้องอาศัยเวลาเพียงลำพังกับเรา ให้ความรักของเราไหลท่วมท้นในส่วนลึกที่สุดของเจ้า จงดื่มด่ำอยู่ในความรักที่สมบูรณ์ของเราเถิด เพราะความรักที่สมบูรณ์นั้นก็ขับไล่ความกลัวออกไปเสีย อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
ได้พบแสงสว่าง เหมือนได้พบหนทางที่เฝ้าค้นหามานานนานเปลี่ยนแปลงไป เป็นคน ที่ดีกว่าเก่า ชีวิตที่เคยว่างเปล่า จากนี้ให้เธอเป็นแสงสว่างในหัวใจ Oh no no ชีวิตที่เคยว่างเปล่า จากนี้ให้เธอเป็นแสงสว่างในหัวใจ